เจ๊จ๋าเห็นที่ดักติดนกแล้วสิพาไปเบิ่งเด้อเพื่อนๆ สองโตเลย นี่ตัวอยากให้ติดนี่บ่ติดนี่ นี่ เบิ่งดูเพื่อนๆ ยามมื้อเช้า ป้าจ๋าตักปลาซิวได้ตั้งหลาย นี่เพื่อนๆ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝน นั่นนี่นกเจ้า นกเจ้าแน่นอน นกเจ้าแน่นอนนะคะ น่ะ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่เพื่อนๆ ปากก็แหลมๆ แท้เด้ ปากก็สุดแหลมเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ปากก็สุดแหลมได้ บ่แม่นว่าสิอันนั้นเด้อ เบิ่งเกี้ยว บินขึ้นตั้งสูงได้นี่เกี้ยว นี่ บินขึ้นตั้งสูงได้เพื่อนๆ เกี้ยวนี่ นี่ โดนบ่วงแล้ว โดนบ่วง โดนบ่วงไปแล้ว โดนบ่วงเหี่ยไปแล้วนี่ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ นี่ ยังเป็นๆ อยู่ จะป้าจ๋าสิปล่อยไป นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ ถ้าทีมงานอยู่ให้เสร็จแน่ บ่แม่นเว้าเด้อ อันนี้มันเป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวป้าจ๋าสิปล่อยไปเด้อเพื่อนๆ นี่ แดดก็ส่องๆ เด้ น่ะ มาหากินปลาเพิ่นละแบบนี้ค่ะ เป็นนกเจ้าเนาะค่ะ นกเจ้าน้อยเด้อ บ่แม่นเจ้าขาวเจ้าอันนั้นเด้ เจ้าเอิ้นว่าหยังบ่ มันตัวน้อยนะเพื่อนๆ นกเจ้าน้อยหั้นนะ แสงแดดสะท้อนกะสิอันนั้นเด้อเพื่อนๆ นะ แสงแดดกะสิท้อนลำลีลำไร ขอบคุณที่เพื่อนๆ มาเบิ่งนกเจ้า นี่ ได้นกเจ้าตั้งสองตัว นี่เด้อ ได้ทั้งสองตัว บ่ได้ตายเด้อค่ะ บ่ได้ตายทั้งคู่ ไปแล้ว
ยายจ๋าปล่อยสองตัวเลยนะคะ เนื่องจากอีกตัวหนึ่งมันตัดตาข่ายยาก เลยเอาขึ้นมาข้างบนค่ะ อีกตัวหนึ่งยายจ๋าก็ปล่อยไป ออกไปแล้วนะคะ ไม่เป็นอะไร ไม่ตายทั้งสองตัวเลยค่ะ ปล่อยไปแล้ว เขาไม่ตายเราก็ปล่อยไป เพราะว่ายายจ๋าก็ไม่ได้กิน เด็กๆ ก็ไม่ได้กินนะคะ ไปแล้ว ขอบคุณมากมายนะคะ สำหรับเพื่อนๆ ที่มาคอยกดไลค์กดเลิฟให้ยายจ๋านะคะ